สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะพี่น้อง พบพ้อกับวิถีครัวไทบ้านคือเก่าล่ะพี่น้อง ครับพี่น้องนี่เด็ดปลานิลตัวใหญ่พี่น้องเดี๋ยวนี้ครับ ปลานิลตัวใหญ่หนึ่งครับพี่น้องหนึ่งเตาถ่านครับ ครับหนึ่งใส่ผักหลายอย่างครับพี่น้อง ครับ ผักกาดผัก กวางตุ้งครับเห็ดนะพี่น้อง ครับผักกวางตุ้งใหม่ๆจานใหญ่ๆเลยพี่น้องเด้อ นี่ครับ กำลังเห็ดอยู่ครับ นี่ครับ หนึ่งใส่ซึ้งนะพี่น้อง อืมตัวใหญ่พี่น้อง หนึ่งใส่ซึ้งนะพี่น้องนะ หนึ่งตัวทานนี่ก็แล้วครับพี่น้องมื้อนี้ ครับ ทานร้อนๆหนึ่ง ครับใส่ผักหลายๆพี่น้องค่อยแซ่บครับ นี่ก็เป็นกะหล่ำพี่น้อง อืมใส่ลงไปครับ ใส่น้ำขางมันเลยพี่น้องนะมันได้สุกเปื่อยๆครับค่อยแซ่บครับผัก ปลานิลตัวใหญ่ครับพี่น้อง ตามด้วยเห็ดนะพี่น้องเด้ออันนี้เป็นเห็ดนางฟ้าครับ ใส่เห็ดนางฟ้าพร้อมครับพี่น้อง เห็ดก็ใส่ไปเลยครับ อืม เห็ดโป๊ไปเลยครับมันสุกของปลาพอดีแล้วครับพี่น้อง ห้องใบบักกูดไว้ข้างล่างเลยครับพี่น้อง ขึ้นเข้าข้างเลยครับ นี่หนึ่งไปเรื่อยๆครับ รอปลาสุกรอผักสุกนะครับพี่น้อง เบิ่งกันนะพี่น้องเด้อ ปิดฝาไว้ ครับ ตำแจ่วพี่น้องนี่แจ่วพริกครับพริกเขาก็ย่างเอาไว้พี่น้อง หอมกระเทียมครับพี่น้องย่างเรียบร้อยแล้วครับเอามาตำแจ่วครับ ตำเป็นแจ่วเลยพี่น้องเด้อ แจ่วกับหนึ่งปลาครับ แต่ตอนนี้เรารอหนึ่งปลาสุกก่อนครับ ปลาสุกแล้วเราค่อยมาตำแจ่วพี่น้อง รอก่อนสักสามสิบนาทีครับค่อยมาเบิ่งกันครับ ตำแจ่วครับเนี่ยตำพริกก่อนพี่น้อง ย่างเตาถ่านพี่น้องค่อยหอมครับแล้วก็มี นี่ครับ หอมกระเทียมพี่น้องเราย่างแล้วเรียบร้อยครับเราก็มาตำกันครับ ครับ แล้วก็แกะหอมกระเทียมใส่พี่น้อง อันนี้เป็นหอมที่เราย่างแล้วครับ ย่างใหม่ๆครับ ใหม่ๆมันปอกง่ายเนาะ อืม ถ้าย่างนี่มันจะหอมครับ นี่หอมกินย่างกินหยังครับเนี่ยครับ ผงชูรสใส่ลงไปพี่น้อง ตำพริกตำหยังละเอียดเรียบร้อยแล้วครับ ปลาแดกใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง ตำแจ่วปลาแดกครับ แจ่วพริกด้านธรรมดาล่ะพี่น้อง ใส่ปลาแดกหลายๆครับ นี่ครับ อืม นี่ครับแจ่วปลาแดกของเราพร้อมเสิร์ฟพี่น้อง เสร็จหนึ่งเมนูครับสุกเรียบร้อยครับ หนึ่งปลาของเราครับ เฮ็ดหยังก็สุกแล้วครับ มาพี่น้องตักใส่ถาดครับ อืม กำลังพอดีเลยครับพี่น้อง ปลาตัวใหญ่ๆครับ ปลานิลเจ็ดโลครับพี่น้อง อืม ร้อนๆเลยครับพี่น้องเอ้ย ผักเปื่อยกำลังพอดีครับ ปลานิลตัวใหญ่ครับ มาน้อง พร้อมเสิร์ฟครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อฮะพี่น้องวันนี้ก็ได้กับข้าวนี่ครับหนึ่งปลาพี่น้อง ตำแจ่วปลาแดกครับหนึ่งปลานิลตัวใหญ่ๆพี่น้องใส่ผักครับ ผักก็มีหลายอย่างอยู่พี่น้องหนึ่งใส่กับปลาพี่น้องมื้อนี้ผักกาดครับ หนึ่งใส่เห็ดพร้อมพี่น้อง นะครับ นี่ครับหน่อไม้ฝรั่งพร้อมพี่น้อง ผักแก้มครับ ผักแก้วพี่น้องเอ้ยเนี่ยเห็ดนางฟ้าพี่น้องปลานิลตัวใหญ่ๆครับ ผัก อันนี้มะระขี้นกพี่น้องกับบักเขือครับมาพี่น้อง เป่าหลายใหญ่ห่างครับมาพร้อมข้าวเหนียวแล้วพี่น้องนะ เหนียวเป็นห่อมาพี่น้องเป่าหลายใหญ่ห่างหิวข้าวแล้วครับพี่น้อง ปลานิลกับตัวใหญ่ๆครับพี่น้องเอ้ย แซ่บหลายพี่น้องมาเด้อครับทางไกลทางไกลก็ได้มากินข้าวนำกันนะครับ แจ่วปลาแดกแซ่บๆพี่น้อง อืม เห็ดครับ อืม ปลานิลตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยนี่ครับเนื้อ อืม ครับผักกาด กะหล่ำ หวานดีพี่น้อง หนึ่งแซ่บๆครับ ข้าวเหนียวมันร้อนพี่น้อง ครับ แจ่วปลาแดกครับ เสียบปลาแดกตำแจ่วปลาแดกพี่น้อง เนี่ย อืม มะระขี้นกครับ อืมแซ่บคือเก่าพี่น้อง อืม ปลานิลตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย เนื้อแข็งตั้งเนี่ย นี่พี่น้อง อืม อืม ปลานิลสดๆพี่น้องเนื้อมันยังดีอยู่ครับ เนื้อมันหวานครับปลานิลสด แจ่วปลาแดกนี่บ่มีตอนพี่น้องใส่แต่น้ำมันครับถ้ามีปลาแดกน้อยใส่นี่โอ้สุดยอดพี่น้องเอ้ย คุยคำใหญ่ๆครับ มีกี่ตอนบ่พี่น้อง อืม สบายเลย ครับ หน่อไม้ฝรั่งพี่น้อง มันจะหวานครับ อืม โอ้ข้าวเหนียวก็ร้อนๆพี่น้อง ครับ โอ้หัวใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย หัวปลานิลนี่ของแซ่บมันครับ ท้องปลานิลนะพี่น้องมันดีครับ อืม กะหล่ำ ใส่มันก็หวานพี่น้อง นี่พี่น้อง หัว ม้างหัวปลานิลพี่น้องสุดยอดครับ อืม เนื้อมันหลายดีครับหัวปลานิลก็ได้ อืมพี่น้อง เนื้อมัน มันบ่ จ้ำแจ่วพี่น้อง อืม เข้ากันดีครับ แจ่วพริกดิบแจ่วปลาแดก หนึ่งปลานิลพี่น้อง ดูดหัวพี่น้อง อืม โอ้คักคักพี่น้อง ปลานิลใหญ่ หนึ่ง ลวกผัก โอ้บ่หมดพี่น้อง ตัวใหญ่แฮงครับ กินบ่หมดพี่น้อง กินเพื่ออยู่พี่น้องเอ้ย โอ้อิ่มแล้วพี่น้อง หมดเครื่องโตครับ ปลานิลใหญ่แฮงกินบ่หมดดอก โอ้แจ่วเกี่ยวหมดพี่น้อง เอาพี่น้องมาคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe คือเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อ เบิ่งบ่ความบันเทิงครับบ่ต้องคิดหยังหลายครับพี่น้อง อ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ